ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ กลับมาพบกับเบียร์นะคะ ที่ปรึกษาสุขภาพความงามแล้วก็ธุรกิจของบริษัทลาชูเล่คอสเมติกนะคะ
เด็กสาวอายุแบบ ยี่สิบ สามสิบ ก็มีฝ้าแล้วเหมือนกันค่ะ อยากจะให้ทุกคนหันมาใส่ใจในเรื่องของฝ้า ในเรื่องของการป้องกันฝ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะ เฮ้ย คุณแม่ฝ้าจางลงอะค่ะ รู้สึกว่าใช้แล้วมันดีอะค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อทุกคน เพราะวิวก็ใช้ คุณแม่ก็ใช้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิวจะมาเน้นย้ำในเรื่องของฝ้าค่ะ วิวอยากจะมาเตือนสาวๆนะคะ ที่ยังอายุน้อยๆอยู่แล้วแบบมองว่าฝ้ากระเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ฝ้าและกระเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะสำหรับการสำรวจอ้างอิงจากสถิติที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่อายุ สี่สิบ แล้วนะที่มีฝ้า เด็กสาวอายุแบบ ยี่สิบ สามสิบ ก็มีฝ้าแล้วเหมือนกันค่ะ การเป็นฝ้าเนี่ยค่ะมีหลายปัจจัยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน การใช้ชีวิตประจำวัน การออกไปเจอแดด การทำงานต่างๆค่ะ มันก็ทำให้ฝ้าเกิดขึ้นในแต่ละคนน่ะไม่เท่ากัน วิวอยากจะให้ทุกคนหันมาใส่ใจในเรื่องของฝ้า ในเรื่องของการป้องกันฝ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติอะว่าเราเป็นฝ้าแล้วอย่างเงี้ย ยังไงอะวิธีการรักษามันก็ยากกว่าคนที่ยังไม่ได้เป็นถูกไหม แล้วในเมื่อเราป้องกันปุ๊บอะฝ้ามันก็จะเกิดช้าขึ้น มันก็เป็นการยืดระยะเวลาให้ให้ผิวหน้าเราดีขึ้น ดูเด็กลง ฝ้ายังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าจะดีกว่าเนอะวิวเลยอยากแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งใช้แล้วเนี่ยรับรองเลยว่าฝ้าเนี่ยมาช้าแน่ๆ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ Nano Moisturizer Cream จี พี โฟร์ จี จาก La Chule นะคะ เป็นตัวฝาเขียว ตัวนี้คือจะบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของแบรนด์เขาเลยนะคะ เขายืนยันมาเลยว่าได้เห็นผลยินดีคืนเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไปอ่ะเห็นผลแน่นอน คือคุณแม่วิวอะค่ะมีฝ้าเยอะมากเลย คือตอนนี้อายุหกสิบแล้วอะคือพอมาใช้ตัวเนี้ยค่ะ ฝาเขียวอะแล้วคือแบบเฮ้ย คุณแม่ฝ้าจางลงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็บอกเห็นผลค่อนข้างชัดอยู่แล้วว่าใช้ไปอะฝ้ามันจางจริงๆค่ะ
ครีมฝาเขียวโดดเด่นในเรื่องสารสกัดและนวัตกรรมนาโน ซึมลึกลดการผลิตเม็ดสีเมลานิน ลดเลือนฝ้ากระ จุดด่างดำอย่างตรงจุดแก้ปัญหาที่ต้นตอ เนื้อครีมมีสีขาวละเอียดเล็กขนาดนาโน ทำให้สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ในระดับเซลล์เลยค่ะ
อยากจะบอกว่าตัวนี้ค่ะดีมาก คนที่มีฝ้าหนักๆอ่ะคือเขาลองใช้แล้วอ่ะเฮ้ยคือฝ้าเขาจางอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่มีฝ้ามาใช้ตัวเนี้ยมันก็คือเป็นการป้องกันเลย ก็คือไม่มั่นใจได้เลยอะค่ะว่าฝ้า จะลดลงฝ้าจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นก็แทบแบบน้อยมากเลย ถ้าอยากจะใช้แล้วให้ได้ผลนะคะ แนะนำเลยให้ใช้คู่กับ Bright Box Set ได้เลยนะคะรู้สึกว่าใช้แล้วมันดีอะค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อทุกคน เพราะวิวก็ใช้คุณแม่ก็ใช้นะคะ แล้วก็เห็นว่าฝ้ามันจางจริงๆ ก็เลยลองดูเนาะใครที่สนใจก็ลองดูได้นะคะสำหรับเพื่อนๆหรือใครที่สนใจนะคะวิวจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ในท้ายคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจนะว่ามีอะไรอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้วิวขอขอบคุณค่ะไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ